ทีนี้เปิดมาหน่วยที่3ครับ วันนี้เราจะเรียนหน่วยที่3การอะไรเนี่ย การอะไร
การวาดภาพทัศนศิลป์อะไรทัศนียภาพแน่
อ่านดีๆการอะไรครับ
การวาดภาพทัศนียภาพ
เป้า
หน้าที่เท่าไหร่
หน้าที่33
การวาดภาพทัศอะไร
ทัศนียภาพ
ทัศนียภาพเป็นยังไงเนาะเรามาดูกันมาดูภาพหุ่นนิ่ง นี่หน้านี้นะ หน้าที่30เท่าไหร่34ภาพหุ่นนิ่งเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันเป็นยังไงครับ
มันอยู่นิ่งๆ
มีเพื่อนบอกว่ามันอยู่นิ่งๆอะไรต่อ
มันหมุน
อะไรนะ อย่างเช่น
เหมือนหุ่นใส่เสื้อผ้า
ครูจับ ที่พ่นแอลกอฮอล์ของครูมาตั้งไว้เป็นภาพนิ่งยัง
ไปแล้วยังไม่เป็นน้ำมัน
เป็นแล้ว
ขยับอยู่คะแนนอยู่นะ
สั่น
สมมติว่าน้ำไม่มีน้ำ ทีนี้ถ้าสมมติมันนิ่งแล้วใช่ไหมครับ นักเรียน โอ้ย เงียบเงียบเดี๋ยวเสียงเข้ากล้อง ทีนี้ถ้าครูจับอันนี้มาวางไว้สมมติภาพมันนิ่งแล้วนะเนยเอาของเนยมาดีกว่า ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
เออจ้า เอ้ย
สมมติครูตั้งไว้เป็นภาพนิ่งอาจจะตั้งแบบนี้ก็ได้ เป็นภาพนิ่งสองภาพ อันนี้ครูเรียกว่าภาพเรียกว่าภาพนิ่งและทีนี้ถ้าคุณครูให้นักเรียนวาดภาพนิ่งหรือหุ่นนิ่ง ทีนี้นักเรียนสังเกตได้ว่าแสงมันเข้าฝั่งไหน
แสงเข้าฝั่งนู่นแล้วมัน
ฝั่งนู้น
แสง
เป็นเงาฝั่งนี้
ด้วย
แล้วมันจะเป็นเงาฝั่งไหนครับ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ถ้าคุณครูให้นักเรียนวาดภาพนิ่งหรือหุ่นนิ่ง นักเรียนวาดออกมาเป็นสองชิ้นนี้แหละการลงสีการลงเงาทีนี้นักเรียนต้องกำหนดแสงด้วยสมมติแสงมันมาฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนี้ต้องอะไรครับ
แสงเข้าแสงเข้า
ฮะ อะไรนะ
แสงเข้าแสง
แสงเข้าฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนี้มันต้องเกิดอะไร
เงา ฝั่งนี้เกิดเงา
ฝั่งนี้ต้องเกิดเงาฝั่งนี้ต้องเกิด
แสง
แสงใช่ไหมครับ
แต่เขาฝั่งนู้น
อย่างเช่นตัวอย่างในภาพ เขาเอาภาพเขาเอาอะไรมาบ้าง
อะไรนะ
มีอะไรมาบ้างมาวางไว้นักเรียนมองชัดไหมดูในหนังสือตัวเองก็ได้
มะละกอ มะละกอ
มีกล้วยมีอะไรนะครับ
มะละกอ
ปลาทูหน่อไม้อะไรต่อ
ทุเรียน ทุเรียน
มัน
ปลาทู
ปลาทูพูดไปแล้ว
มะละกอ
มะละกอ
ใช่ป่าวะ
ไป ต่อ
ทีนี้ถ้านักเรียนมองแล้วนักเรียนคิดว่าแสงเข้าฝั่งไหน
แสงเข้าฝั่ง
ฝั่งข้างหลังแล้วก็มันก็จะเป็นเงา
เงาจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
แสงเข้าฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้การวาดภาพหุ่นนิ่ง การวาดภาพหุ่นนิ่ง อันดับแรกเรามองภาพเผินๆอยู่ไหน เรามองภาพเผินๆเราจะเห็นองค์เราต้องตีกรอบให้มันก่อนตีกรอบก็คือ นักเรียนดูภาพแรกนะครับตีกรอบตีแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
มุมแหลมฝั่งนี้ควรจะเป็นอะไร
แสง
ไม่ใช่ภาพอะไร ภาพหน่อไม้ใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันมีหน่อไม้ชี้ขึ้นมา ใช่ไหม
ใช่
เราต้องตีกรอบให้มันก่อนในการวาดภาพหุ่นนิ่ง ภาพที่สองวาดออกมาเราเริ่มวาดรูปทรง หน่อไม้มันเป็นทรงแบบไหนเราก็วาดไป
กลม
กล้วยเป็นทรงแบบไหนเราต้องตีกรอบให้มันก่อน
กล้วยสี่เหลี่ยม
ดูในหนังสือตัวเองก็ได้นะถ้าใครมองไม่เห็นใน iPad ครู
เห็น
เราตีกรอบออกมาเราเริ่มรู้แล้วว่าทรงนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ทรงนี้น่าจะเป็นกล้วยใช่ไหมครับ ทีนี้เราวาดทรงเสร็จแล้วเราตีกรอบให้มันเสร็จแล้วเรามาวาดลายเส้นให้ดูชัดขึ้น เริ่มวาดไปทรงหน่อไม้เริ่มมาแล้วทรงกล้วยก็เริ่มมาแล้ว ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียดก็คือวาดจนเต็ม เห็นไหมว่าการวาดหุ่นนิ่งอันดับแรกเราต้องตีกรอบให้มันก่อน อย่างเช่นครูจะให้พวกเราวาดอย่างเช่นนะสมมตินะครูจะให้พวกเราวาดแค่สองสิ่งนี้เราจะตีกรอบแบบไหน
เราจะตีกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่เหลี่ยมเล็ก
เป็นรูปสี่เหลี่ยมไหม
ไม่เหลี่ยมยาว
เหลี่ยมยาวอันดับแรกใช่ไหมแล้วก็โค้งมามุมนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องตีกรอบมาให้มันแบบนี้ก่อนเนาะไม่ใช่ตีกรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ ตีกรอบแบบให้มันพอให้เห็นรูปทรงใช่ไหมครับขนาดแล้วเราค่อยไล่มาเป็นลำดับที่สองคือว่าเป็นองค์ประกอบออกมาใช่ไหมครับ อันนี้เป็นภาพ หุ่นนิ่งต่อไปเป็นภาพอะไรครับ ภาพทิวทัศน์ ภาพทิวทัศน์ที่คุณครูให้นักเรียนวาดมา
ของหนูสวย
ของต้นน้ำเอามาดูหน่อย
ของหนูสวยไหล
ของต้นน้ำเอามาดูหน่อย
บอกดิใครวาดให้
ภาพทิวทัศน์นี่มีภาพทิวทัศน์แบบไหนบ้างนักเรียนดูในหนังสือเลย อันหนึ่งภาพทิวทัศน์ในเมืองใช่ไหม แล้วก็ภาพทิวทัศน์อะไรอีกครับ ภาพทิวทัศน์ ธรรมชาติใช่ไหมครับ ทีนี้งานที่เพื่อนทำมา เป็นภาพทิวทัศน์อะไร
ทะเล
ทิวทัศน์อะไร
ธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
ดูไม่ออก
โอ้ย
มีเพื่อนบอกว่าดูไม่ออก
วาดอย่างสวย
วาดอย่างสวยเลยใช่ไหมเป็นภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ ทีนี้เรามาดูภาพทิวทัศน์ในเมืองในหนังสือมีหน้าที่เท่าไหร่ครับ เรามาดูภาพทิวทัศน์แบบในเมือง ภาพแรกจะเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไร
บ้าน
เกี่ยวกับ คล้ายๆอะไร เขาลงสีอะไร
หอ
อะไรโลกสีข้าว
เขาลงสีจุดๆๆไว้เฉยๆแต่ที่
โลสี
ให้เราเห็นชัดคือเขาวาดอะไร
บ้าน
วาดลายเส้นใช่ไหมเขาขีดเป็นเส้นตรง เพื่อวาดเป็นอะไร วาดเป็นบ้านวาดเป็นถนนใช่ไหมครับแต่สีทุกอย่างเป็นสีเดียวกันหมดไหม เหมือนกันหมดไหมไม่ว่าจะเป็นถนนเป็นบ้านเป็นหญ้า
แม่ครับ
เป็นหมดเลย ทีนี้ภาพนี้แหละเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร
วัดเอ้ยไม่ใช่ลา มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆตลาดมีตลาดด้วย
เหมือนเนี่ย
ก็เป็นภาพทิวทัศน์ในเมืองใช่ไหมครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็นภาพทิวทัศน์เหมือนกันต่อไปเรามาดูภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือที่ไหนนี่ เรามองไปเรารู้เลยว่ามันเป็นภาพทิวทัศน์ทะเลใช่ไหมเพราะองค์ประกอบของมันมีทั้งน้ำมีทั้ง กรวดหิน
ก้อนหิน
อันนี้ล่ะเป็นภาพทิวทัศน์อะไร
อะไรอ่ะ เขาวาดมั่วหรือเปล่า
เป็นเกี่ยวกับอะไร
เมือง
มันเป็นภาพทิวทัศน์ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติมีบ้าน
มันเป็นเกี่ยวกับคล้ายๆมีภูเขา มีหมู่บ้าน ใช่ไหม เหมือนตรงนี้เป็นภูเขาแล้วตรงนี้เป็นท้องฟ้าด้านล่างเป็นหมู่บ้านเป็นทุ่งนา ใช่ไหม ต่อไป ทัศนียภาพ มีอะไรบ้าง ดูในหนังสือเร็ว หน้าที่37นนท์ ทัศนียภาพมีอะไรบ้าง มีสองประเภทมีอะไรบ้าง ทัศนียภาพบรรยากาศแล้วก็ทัศนีที่เกิดจากเส้นทีนี้ทัศนียภาพในความหมายของมันคืออะไรครับ คืออะไรการแสดงภาพกี่มิติ สองมิติให้มองเป็นลักษณะกี่มิติ สามมิติเป็นยังไงภาพสามมิติ มีแบบไหนบ้าง มีแบบไหนบ้างภาพสามมิติให้มันเห็นมองได้ชัดคืออะไรครับ ความลึกใช่ไหมความไกลใช่ไหมครับอะไรอีก ความลึกในภาพความไกลในภาพถ้าครูมีภาพให้นักเรียนดู ภาพนี้ เป็นภาพสามมิติไหม
เป็น
ฮะ
เป็นนู่นมันเห็นภูเขาไกลไกล
เป็นทำไมถึงเป็นครับเพราะมันมีความอะไร
ความลึก
ความลึกความนูนใช่ไหม
เว้ย
ภาพนี้ล่ะ
ความนูน
เป็นไหม เป็นเพราะมันมีความอะไร
ไกล
ไกลและอะไรครับ
ลึก
มีลายอะไร
ลายเส้น
ลายเส้นใช่ไหมเนี่ยลายเส้น
คืออะไร
เป็นความนูนขึ้นมาใช่ไหม
มันป้าลงมาเลย
มันเหมือนเป็นทุ่งหญ้าหรือเปล่า เป็นป่าทุ่งหญ้าใช่ไหมครับ ทีนี้ พอมาหน้านี้ ทัศนียภาพ ที่เกิดจากลายเส้นเป็นไง นักเรียนคิดว่าลายเส้นเป็นไง
ลายเส้นเป็น
สีดำ
แล้วแต่สวยประกาศ
เขาลงรายละเอียดมากเลยใช่ไหมเนี่ยภาพเนี้ย
ได้มีเงาด้วย
มีเงามีทั้งเส้นต่อไปภาพนี้เหรอครับ เป็นไง นักเรียนคิดว่าภาพนี้มีลายเส้นไหม ใครว่ามี มีเพื่อนบอกว่ามี ลายเส้นทีนี้มาดูจุดรวมสายตา นักเรียนเคยวาดภาพที่แบบมองไปแบบลึกไหมภาพที่มีความลึก
เคยค่ะแต่ลืมแล้ว
นี่การวาดเขาก็จะบอกการวาด เรามองรูปภาพนั้นไปปุ๊บเราจะมองเลยมันมีความลึกมันมีการเส้นทางเดินเข้าไปอีกใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรครับ จุดรวมสายตา กี่จุด กี่จุด หนึ่งจุดใช่ไหมครับทำไมเป็นหนึ่งจุด เรามองไปมันเป็นความลึกกี่ทาง นักเรียนมองภาพที่เรามองไปมันเป็นความลึกกี่ทาง
สาม
เมื่อกี้พูดว่ากี่จุด หนึ่งจุดมันก็ต้องเป็น หนึ่งทาง ทีนี้ครูจะให้ดูรูปภาพที่มันเป็นสองทาง เห็นไหม สองจุด การวาดก็จะเอียงซ้ายเอียงขวา ภาพนี้นักเรียนว่าเป็นกี่จุด
สอง
จุดแรกคือตรงไหน จุดแรกคือตรงไหน
จุดแรกคือหลังเมนไม่ใช่ หลังอันดี คือหลังข้างหลัง
จุดแรกคือตรงนี้จุดสองคือฝั่งนี้ใช่ไหม
ได้แล้ว
นักเรียนมองไปปุ๊บมันมีความลึกใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีก สามรูปนี้ล่ะ สามรูปนี้เป็นกี่จุดครับ
สอง
2 จุดเพราะเรามองเป็นความลึกใช่ไหมลึกฝั่งนี้กับลึกฝั่งนี้ใช่ไหมครับ การวาดภาพนี่ ลึกฝั่งนี้แล้วก็ลึกฝั่งนี้อันนี้ล่ะ ลึกฝั่งนี้แล้วก็ลึกฝั่งนี้ใช่ไหม ทีนี้สำหรับวันนี้ คุณครูจะมอบงานชิ้นใหม่ให้ สำหรับงานชิ้นเก่า2ชิ้นที่คุณครูสั่งไป ใครไม่ส่งภายในวันพฤหัสหรือภายในวันอย่างช้าสุดเลยคือเช้าวันศุกร์ เกรดวิชาศิลปะไม่ออกนะครับ แต่งานชิ้นนี้ ที่ครูจะสั่งคือ ให้นักเรียนวาดภาพนิ่ง ภาพนี้เลย
พี่หายแล้ว
ไหนกูมองบ่เห็น ว้าว
โดยอันดับแรก
ป่วยกูก็เบี้ยวแล้วล่ะ
ไม่ นี่อันดับแรกให้นักเรียนวาดรูปร่างแบบนี้ขึ้นมาก่อน และค่อยมาวาดองค์ประกอบเข้ามาว่า หน่อไม้ควรเป็นทรงแบบไหนกล้วยคงถ้านักเรียนวาดแบบนี้มาการวาดภาพจะเกิดความง่ายขึ้น อันดับแรกให้นักเรียนร่างเส้นมาแบบนี้ก่อนนะ แล้วค่อยวาดองค์ประกอบ แล้วค่อยลงรายละเอียด พอลงรายละเอียดเสร็จแล้วเราค่อยๆ ลบเส้นออกแล้วก็เริ่มแรงเงา สำหรับงานวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำแบบนี้ส่ง ให้เวลากี่วันดี
อาทิตย์นี้ส่งอาทิตย์หน้า
สั่งอาทิตย์นี้ส่งอาทิตย์หน้า โอเค อันนี้เป็นงานเทอม2นะ แต่งานเทอมแรก2งานส่งครูด้วยไม่งั้นเกรดไม่ออก งานแรกคืองานอะไรของเทอมที่แล้ว วาดรูปทิวทัศน์แบบนี้ใช่ไหมที่เพื่อนส่งมา กับวาดรูปแรงเงาเลขาคณิตอะไรก็ได้ โอเค วันนี้ใครช่วยเตรียมกระดาษมาไหม
ผมครับผมครับ
กระดาษ ครูขอกระดาษ100 ปอนด์
ฝากเงินลงไปซื้อข้างล่าง
จะเท่านี้หรือจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ เนาะ ไม่ต้องลงสีนะอย่าเพิ่งลงสีเดี๋ยวครูจะสอนการลงสีเอง
เอาครูแรงเงา
ฮะ
ไม่แรงเงา
ใช่ก็คือการแรงเงานั่นแหละเดี๋ยวครูจะสอนการแรงเงาให้นักเรียนวาดแค่องค์ประกอบมาก่อนเนาะ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าให้นักเรียนแค่วาดองค์ประกอบแบบนี้มาก่อน ดู วาดแค่องค์ประกอบแบบนี้มาก่อนส่วน อาทิตย์หน้ามาแล้วครูเห็นองค์ประกอบของพวกหนูปุ๊บครูก็จะสอนการแรงเงาโอเค สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้และก็ให้ตามงาน